ในส่วนของระดับการควบคุมการแสดงผลในเว็บไซต์ครับ เราจะแบ่งได้เป็นทั้งหมด 3 ระดับ ก็คือ 1. ระดับที่ควบคุมทางเว็บไซต์เลย ถ้าระดับควบคุมทางเว็บไซต์นี้ครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ มันจะทำให้มีผลทางเว็บไซต์ ระดับที่ 2 คือการควบคุมในระดับกลุ่ม เป็นการควบคุมในระดับหมวดหมู่หรือว่า category ที่เราเลือกนะครับ การเปลี่ยนแปลง การแสดงผลในส่วนนี้ จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะกลุ่มหมวดหมู่หรือ category ที่เรากำหนดเอาไว้ครับ แล้วก็การควบคุมการแสดงผลระดับที่ 3 ก็คือการแสดงผลในระดับเนื้อหานะครับ จะเป็นการกำหนดการแสดงผลเฉพาะเนื้อหานั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนที่ควบคุมได้ทางเว็บไซต์ก็อย่างเช่น Site Setting นะครับ สามารถถ้าเราเปลี่ยนเราสามารถกำหนดสีได้ฟอนต์ได้นะครับ ถ้าเรามีการเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้ ทางเว็บไซต์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย ตัวอย่างของการควบคุมเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Theme Builder Theme Builder ก็จะเป็นคาบเกี่ยวระหว่างควบคุมทางเว็บกับควบคุมเฉพาะกลุ่มนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Single Post เนี่ยเป็นเทมเพลตสำหรับบทความเราสามารถกำหนดได้ว่า จะให้เทมเพลตเนี้ยแสดงเฉพาะหมวดหมู่ไหนก็ได้ แล้วก็การควบคุมระดับสุดท้ายก็คือการควบคุม ในเฉพาะเนื้อหานั้นๆก็จะอยู่ในหน้าโพสต์หรือหน้าเพจนั่นเองครับ